ค่ะ ลักษณะของข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ จะอยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า Hypertext นะคะ และทำการเชื่อมโยงด้วย Links นะคะ ข้อ ข้อความหรือรูปภาพต่างๆ เป็นเอกสารนะคะ ที่ใช้งานด้วยอิสระนะคะ เป็นลักษณะของ เนี่ยค่ะ เป็นข้อมูล Links นะคะ เราโยนข้อมูลไปเป็นผ่านโดเมนของผู้บัญชีผู้ใช้หรือผู้ดูแลระบบนะคะ ของเราเนี่ย อย่างอาจารย์สร้างขึ้นมานะคะ ตัวนี้คลิปวิดีโอนี้อาจารย์ก็จะเอาไปอัพ อัพลง YouTube เป็นช่องทางของสื่อมีเดีย นะคะ แล้วก็อาจารย์จะนำลิงก์นะคะ ไปโยนให้ลูกๆเนี่ยเข้าไปคลิกลิงก์ ในลิงก์นั้นก็จะมีข้อมูลแอปไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพชัดเจนแล้วลูกๆก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ก็เข้ากับเอกสารต่างๆ เป็นอิสระอิสระต่อกันนะคะ ทีนี้ภาพนะคะ และก็ข้อความที่แสดงบนหน้าจอนะคะ แต่ละหน้านะคะ ซึ่งเรียกว่าเพจนะคะ เพจหรือหน้าเนี่ยนะคะ ก็สามารถเชื่อมโยงกันด้วยลิงก์นะคะ ข้อมูลค้นหาด้วยกันตามที่เรากำหนดนะคะ จากเพจหนึ่งไปอยู่อีกเพจหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คลิกปุ๊บมันก็จะเชื่อมไปเองอัตโนมัติ พูดง่ายๆ คือใส่คำสั่งไว้แล้วนะคะ เว็บไซต์นะคะ เปรียบเสมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ เว็บไซต์เปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่ง นะคะ ที่รวมทุกๆอย่างเข้าด้วยกันนะคะ สามารถหยิบหนังสือเล่มนี้ในห้องสมุดเวลาใดก็ได้ ผ่านเว็บ เมื่อต้องการที่จะอ่าน หรือต้องการที่จะหาข้อมูล โดยระบุหนังสือลักษณะที่เรียกว่า ยู อาร์ แอล นะคะ หรือลิงก์เนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียก ยู อาร์ แอล นะคะ อ่า หรือ ลักษณะการค้นหาเป็นช่องทางแบบนี้ ที่เราเป็นช่องแชทนะคะ เราสามารถพิมพ์ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ ก็จะ ลิงก์ไปเองอัตโนมัติ ตัวนี้ก็เป็น ข้อตัวอย่างนะคะ ที่ให้ดูนะคะ เช่นนะคะ เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ลำปางนะคะ ยู อาร์ แอล หรือมีชื่อเต็มๆก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 นะคะ ลำปาง ดอท ซี เอ ดอท ที เอช นะคะ หรือวิทยาลัยการอาชีพองครักษ์นะคะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 องครักษ์ สาม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ เว็บไซต์นะคะ และโฮมเพจนะคะ หรือหน้าหลักนะคะ ถ้าเว็บไซต์คือหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เว็บเพจนะคะ ก็คือหน้ากระดาษต่างๆที่บรรจุเนื้อหาลงไปในเล่มในส่วนนั้นๆนะคะ โฮมเพจก็คือปากกานะคะ หน้าหนังสือ ปกติแล้วก็มีจุดเริ่มต้นของโปรแกรมนะคะ หรือเว็บเบราว์เซอร์นะคะ โปรแกรมเหล่านี้นะคะ นำไปสู่การใช้งานตั้งแต่หน้าแรกจนไปสู่ ไปสู่หน้าเว็บอื่นๆที่เรา ตั้งค่าไว้นะคะ หน้าแรกนั้นถือว่าเป็นโฮมเพจนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สามารถเปลี่ยนโฮมเพจของโปรแกรมหรือเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้อยู่นะคะ ให้ไปยังเว็บไซต์ใดก่อนก็ได้นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวนี้เป็นเว็บนะคะ หรือหน้าโฮมเพจหรือหน้าหลักนะคะ สิ่งที่เราจะสร้างก็จะคล้ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้นะคะ อันนี้คือหน้าหลักนะคะ หน้าหลักเลยสำคัญก็คือเราต้องการที่จะสื่ออะไรเขาทราบ เราก็ใส่ข้อมูลเต็มไปเลยค่ะนะคะ หรือไม่เกินความเป็นจริง เป็นสิ่งที่ดึงดูดลูกลูกค้าให้เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ก็จะเป็นสีสันข้อมูลเบื้องต้น นะคะ แล้วก็เมนูนะคะในการเข้าไปใช้เว็บไซต์นะคะ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะคะ การแสดงผลข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ต นะคะ มีรูปแบบของ เอช ที พี เอ็ม อ่ะ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ไม่สามารถที่จะแสดงผลข้อมูลออกมาโดยตรงได้ จะต้องผ่านโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ เป็นตัวกลาง นะคะ ที่ทำหน้าที่แปลงคำสั่ง ก่อนที่จะแสดงผลออกมาบนหน้าจอนะคะ เป็นรูปภาพหรือเสียงและข้อมูลต่างๆได้ เหมือนลักษณะตอนนี้อาจารย์อัดนะคะ คลิปวิดีโออาจารย์มี อะไรบ้าง หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง สื่อการเรียนการสอนที่อยู่ใน เบราว์เซอร์อาจารย์ หรือโดเมนอาจารย์ สาม นะคะ ในการที่อาจารย์ที่จะตรวจเช็คเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะมีเครื่องมือขยายเสียง หรือ อ่า การอัดเนี่ย ตัวเนี้ยอาจารย์มีไมค์ในตัวเนาะ ในเครื่อง นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ หรือลำโพงของอาจารย์เนี่ยมีตัวขยายเสียงของอาจารย์มี มีไมค์ในตัว นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ iPad นะคะ เพื่อใช้ในการสอนนักเรียนนักศึกษา นะคะ หรือการเตรียมข้อมูลต่างๆนะคะ โดยใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีเครื่องมือเหล่านี้ ถ้าไม่มีโดเมน หรือไม่มีเว็บเบราว์เซอร์ ไม่มี บัญชีผู้ใช้นะคะ ก็ไม่สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน อย่าง iPad ก็ต้องใช้ iCloud ถูกต้องไหมคะ ก็ต้องยืนยันตัวบุคคล เพราะกฎหมายหรือข้อกำหนดนะคะ ในการใช้งาน ใครๆก็ต้องการรู้ข้อมูลหรือยืนยันตัวบุคคลที่ใช้งานจริง เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบหากเกิดอาชญากรรมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตณปัจจุบันนะคะ หลักๆเลยนะคะ มนุษย์เราเนี่ยก็จะใช้การค้นหา นะคะ การค้นหาของ ค้นหาข้อมูลต่างๆ เว็บ เว็บไซต์ก็จะมีอะไรบ้างคะ Google Chrome Internet นะคะ หรือ Firefox ต่างๆนะคะ หรือ อ่า ตัวข้อมูลคนการค้นหานะคะ ตอนนี้เป็นสามารถใช้งานหน้าเว็บเบราว์เซอร์ได้ อย่างตอนนี้ที่อาจารย์ค้นหานะคะ หลักๆอ่ะดูนะคะ หน้าเว็บหน้าคอมพิวเตอร์อาจารย์ ก็จะมีโปรแกรมซอฟต์แวร์หรือเว็บเว็บซอฟต์แวร์เนี่ยที่ใช้ก็จะมี Google Firefox นะคะในการค้นหาแล้วก็ตัวตัวอินเทอร์เน็ตนะคะ e t a g นะคะหรือตัวนี้นะคะในการใช้งาน สามารถช่วยตอบสนองความการใช้งานโดยการผ่านลงบัญชีนะคะ บัญชี Gmail ต่างๆนะคะ มาดูค่ะ ตัวนี้นะคะ ดี เอ็น เอส นะคะอ่า Domain Name นะคะ System System นะคะ ตัวนี้หรือคือระบบการตั้งชื่อบนอินเทอร์เน็ต หรือทรัพยากรบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เหมือนที่อาจารย์ตั้งชื่อตรงเนี้ย เป็นชื่อของอาจารย์ในการล็อกอินเข้าไปใช้งาน ข้อมูลการติดต่อพื้นฐาน วันเดือนปีเกิดทั่วไปนะคะ ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ตั้งอยู่นั้นมีเลขประจำเครื่องหรือ ไอ พี เครื่อง ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะเป็นเลข อี เอ็ม ไอ เครื่องนะคะ โดยการจดจำข้อมูลเลขนั้นได้ยากนะคะ มันจะมีนะคะในในตัวเครื่องเราเฉพาะเครื่อง จึงมีวิธีการตั้งการจดจำด้วยการระบุชื่อกำหนดให้เป็นมาตรฐาน เช่น ดี ที พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ หรือ iPad หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอช พี หนึ่ง สอง สาม เอาอะไรก็ว่าไป โดยแบ่งตามลำดับนะคะของภูมิศาสตร์หรือภูมิประเทศ หรือประเภทขององค์กรนะคะ นักเรียนนักศึกษาเคยสังเกตไหมว่าทำไม ดับเบิลยู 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 บาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู นามสกุลไม่เหมือนกัน นามสกุลคืออะไร เนี่ยค่ะ ตัวบ่งบอกพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น ดับเบิลยู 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 นะคะ ลำปาง dot ac dot th ถ้าลงท้ายด้วย th ก็คือ Thailand ลูกนะคะ ถ้าเป็นเป็นลักษณะก็คือนะคะ ชื่อประเทศ ชื่อประเทศไทยนะคะ ก็คือ เอ ซี คือประเภทขององค์กรนะคะ กด เอ ซี นี่คือประเภทขององค์กร ที เอช ก็คือประเภทของประเทศนะคะ บี ยู ก็คือองค์กรเกี่ยวกับทางการศึกษาหรือ B อ่า เป็นข้อตกลงนะคะ ในเฉพาะการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โดเมนที่นิยมอยู่ในปัจจุบันเช่น dot com เท่ากับกลุ่มธุรกิจการค้านะคะ combination นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นลักษณะของ dot com ถ้าเป็น dot edu นะคะ ก็เป็นลักษณะของกลุ่มการศึกษา induction นะคะ ตัวนี้นะคะ กลุ่มการศึกษา dot gov นะคะ กลุ่มองค์กรรัฐบาลนะคะ ตัวนี้ government ก็ government นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นนะ เพราะฉะนั้นลูกๆต้องเรียนรู้นะคะ จะหมดอีกแล้ว อ่ะ ทีนี้ความหมายของ subdomain คืออะไร เช่น .co ก็เป็นองค์กรธุรกิจนะคะ .co .ac สถาบันการศึกษานะคะ นะ Academic Academic นะคะ ตัวนี้เนาะ .go หน่วยงานรัฐบาล government นะคะ ตัวนี้ .or องค์กรอื่นๆนะคะ จะเป็นนิยามคำเฉพาะเฉพาะองค์กรหรือกลุ่มการใช้งาน เพราะนั้นลูกๆต้องรู้ความหมายนะคะ ต่อไปค่ะมาดูชื่อย่อ domain name นะคะ domain name หรือชื่อย่อประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น .th ก็คือ Thailand นะคะ .hk ก็คือฮ่องกง นะคะ .j